ก็จะพูดถึง Full Automate Enterprise กันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเอา สอง อันมารวมกันมันจะเกิดอะไรขึ้น โดยปกตินะครับระบบ Automation ในองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ระดับใหญ่ ๆ นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นพีระมิดหลายๆ คนอาจจะพอเดาได้นะครับว่า Top Down อยู่ตรงไหน Bottom Up อยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้ไอ้สามส่วนเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละส่วนนะครับว่าส่วนแรกเนี่ยมันคือ Commodity Digitization มันคือระบบ Automation ที่เป็น Core Process นะครับ มีการทำงานร่วมกันระหว่างแผนก หรือที่เรียกว่า Interdepartmental Automation นะครับ มันจะมีความซับซ้อนแล้วก็เกิดจากการทำงานเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับ ในองค์กรอาจจะใช้แบบ อี อาร์ พี ยี่ห้อหนึ่ง ซี อาร์ เอ็ม ยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ยครับทำงานร่วมกันโดยที่มี อาร์ พี เอ เป็นตัวขับเคลื่อน ถัดมาก็คือในส่วนที่เป็นสีเทานะครับ Process Automation หรือ Departmental Automation คืองานในระดับ Department นะครับในระดับแผนก ซึ่งในระดับแผนกเนี่ยมันก็จะ impact กับคนหลาย ๆ คนในแผนกนั้น ในส่วนสุดท้ายก็คือ Task Automation มันจะเป็นระบบ Automation ของงานที่ง่าย ๆ ที่พนักงานเนี่ยทำเป็นประจำ ทีนี้ถ้าเกิดว่าองค์กรทำให้เกิดสามเลเวลนี้ได้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นแบบ Full Automate Enterprise นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าหากองค์กรเนี่ยนะครับมีนโยบายที่ต้องการเป็นองค์กรที่ใช้ อาร์ พี เอ ในระดับที่เป็น Full Enterprise Full Automate Enterprise จริง ๆ นั้นเนี่ยหากเราพิจารณาแล้วนะครับ แนวคิดแบบ Top Down เนี่ยมันจะเป็นการมองภาพใหญ่ การทำงานหลักๆ จะเป็นกระบวนการทำงานสัดส่วนใหญ่ขององค์กร ซึ่งจะถูก อาร์ พี เอ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็แก้แก้ไขปัญหา ซึ่งมันครอบคลุมงานส่วนที่เป็น interdepartmental ก็คือด้านด้านด้านบนพีระมิดนะครับ แล้วก็ครอบคลุมในส่วนที่เป็น departmental ก็คือส่วนตรงกลางพีระมิดบางส่วนบางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหางานที่เป็นงานส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยงานซ้ำๆเดิมๆจุกจิกที่เขาต้องทำอยู่ต้องส่งเมลทุกวันต้องไปเก็บข้อมูลทำ report ทุกวัน ตรงส่วนนี้มันยังคงอยู่ จึงก็ต้องมีการนำ อาร์ พี เอ เข้ามาช่วยทำงานเหล่านั้นด้วย ทีนี้เนี่ยซึ่งงานเหล่านี้มันจะครอบคลุมในส่วนของ individual แล้วก็ departmental ในบางส่วนด้วยเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรานำแนวคิดแบบ top down และ bottom up เนี่ยมาทำร่วมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะครอบคลุมการทำงานทั้ง สาม ส่วนคือทั้งพีระมิดเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมการทำงาน automation ทั้งหมดในองค์กรอ่าทีนี้ผมมีกราฟิกเป็นกรณีศึกษาอันนึงที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังครับ คือในปัจจุบันเนี้ยหลาย ๆ องค์กรนะครับเขาเริ่มพูดถึง employee experience นะครับ รวมถึงว่าเราจะทำอย่างไรที่จะสามารถดึงศักยภาพของพนักงานในองค์กรเนี่ย ให้สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับ แต่เนื่องด้วยในสถาสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย นะครับที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยประกาศ work from home เนี่ยอุปสรรคที่สำคัญเลยก็คือการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ถูกจำกัด แล้วก็ทางผู้บริหารก็จะมองว่าคือการทำงาน แบบรีโมทเนี่ย มันจะทำให้พนักงานทำงานได้ ไม่เต็มที่เหมือนกับที่ทำงานที่ ออฟฟิศนะครับ ซึ่งเขาก็จะมองหา tooling ในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา ซึ่ง อาร์ พี เอ เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ในการที่แต่ละองค์กรเขาก็มองหานะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมกับการนำเข้ามาช่วยนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเราเอา อาร์ พี เอ มาเพื่ออะไรเพื่อปรับใช้แล้วก็ส่งมอบประสบการณ์การทำงานที่ดีนะครับ พัฒนาทักษะการทำงานแล้วก็ศักยภาพของพนักงานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนั่นมันก็เลยเป็นที่มาของ Citizen Developer นะครับ ทีนี้ Case Study ที่ผมจะมาเล่าเนี่ยนะครับคือคุณสมศรีเขาเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยที่ในหนึ่งเดือนเนี่ยเขามีtask การทำงานที่ต้องทำทั้งหมด สิบ อย่าง ทีนี้บริษัทก็นำ อาร์ พี เอ เข้ามาใช้งาน โดยเริ่มแรกเนี่ยเป็นกระบวนการที่เป็น core process เนาะเป็นแบบ top down โดยงานดังกล่าวเนี่ยครับมันจะช่วยลดภาระ task งานของคุณสมศรีนะครับ top down เนี่ยคือสีส้ม ลดภาระงานคุณสมศรีได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค จบแล้วตรงนี้ top down พอจบตรงส่วน top down ไปแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคุณสมศรีจะต้องทำงาน manual ต่อไป ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าอ่ะไอ้งาน manual เนี่ยมันก็เป็นงานซ้ำๆเดิมๆทำแล้วต้องใช้เวลาทำงานมากๆ มันก็น่าจะ ทำงานแบบ เออมันก็น่าจะเอา อาร์ พี เอ มาช่วยงานแบบที่เป็นแนวคิด top down เนี่ยนะแล้วจะทำยังไงล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสมศรีเขาอยากให้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถใช้ อาร์ พี เอ ได้ด้วยนะครับเขาต้องทำไงเขาต้องพิจารณาก่อนว่า เออมันเป็นงานส่วนบุคคลหรือเปล่า งานซับซ้อนหรือเปล่า ถ้ามันเป็นงานส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อน แล้วคุณสมศรีมีความสามารถในการพัฒนา process ไหมอ่ะถ้าเกิดว่า คุณสมศรี logic พอใช้ได้อาจจะพอเข้าใจ logic programming นิดหน่อย สมมุติว่าเขาทำได้ นะครับหรือเป็น Citizen Developer อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการ อาร์ พี เอ Journey ที่เป็นแบบ bottom up แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำได้เนี่ยแล้วองค์กรมีการ set ซี โอ อี ไว้อยู่แล้วเนี่ย มีการ enable มีการ ส่งพนักงานไป training Citizen Developer เนี่ย สร้าง Citizen Developer ขึ้นมา คุณสมศรีก็สามารถ submit ไอเดียเสนอไอเดีย นะครับส่งให้ทาง ซี โอ อี แล้วก็ทาง Citizen Developer เขาก็ช่วย จะช่วยในช่วยในการพัฒนา process ที่เป็นงานส่วน บุคคลให้คุณสมศรีได้เช่นกัน เรามาต่อกันครับเมื่อ ทำงาน individual เสร็จแล้วเนี่ย นะครับจาก limit มันเป็นสีเหลืองเนาะ ปรากฏว่า งาน individual เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ของที่คุณสมศรีทำนะครับ ในนี้เราสมมุติว่าคุณสมศรีเขาเป็น citizen developer เนาะ พออย่างนี้เห็นไหมครับ งานหายไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาก็จะมี เวลาในการ improve skill ของตัวเองนะครับ และเมื่อเขาเป็น citizen developer พัฒนาตัว process ต่างๆ มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น improve skill ตัวเองได้มากขึ้น ทีนี้เนี่ยงานจากที่เป็นงานส่วนตัวเขาก็จะสเกลสามารถพัฒนา process งานที่เป็น ในระดับแผนกได้ แล้ว งานทั้งหมดที่ ถูก automate นะครับ ถูก อาร์ พี เอ เข้ามาช่วยเนี่ย มันก็ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดที่คุณสมศรีทำเลยทีเดียว ทีนี้จะเห็นได้ว่าจากการ improve core process แล้วเนี่ย งานในส่วนที่เป็น individual automation เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ซึ่ง benefit ที่ได้รับจาก individual automation หรือการ set citizen developer เนี่ยก็ยังตกเป็นของพนักงานนะครับ ที่เขาได้ใช้ศักยภาพ ของตนเองอย่างเต็มที่ มีการพัฒนาทักษะการทำงานของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็จะส่งมอบประสบการณ์การทำงานที่ดีให้กับพนักงานด้วย ซึ่งมันก็จะส่งผลกับองค์กรครับ ในเมื่อองค์กรมีพนักงานที่มีคุณภาพ มี productivity ที่ดี ช่วยขับเคลื่อนสร้างคุณค่าแล้วก็โอกาสที่ดีให้กับองค์กรได้ สำหรับ ในส่วนของ Citizen Developer นะครับ ใครที่สนใจเครื่องมือ Citizen Developer เนี่ยใช้ในการพัฒนา process เนี่ยครับ UiPath เนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่เป็น Studio X นะครับ ซึ่ง ตรงส่วนนี้มันใช้งานง่ายเราแทบไม่ต้อง coding นะฮะแล้วก็โปรแกรมที่ integrate ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Microsoft Office ที่เราใช้งานกันอยู่เป็นประจำ นะครับ มีให้ทดลองใช้งาน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีหลักสูตรในการเรียนรู้ในส่วนนี้ได้ฟรีผ่านช่องทางออนไลน์ที่เป็น UiPath Academy ด้วย ถ้า ใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนได้หรือว่า อยากเรียนแบบที่เป็นให้เสียงภาษาไทยเนี่ยนะครับทาง INETMS ก็มีเป็น YouTube สอนในส่วนที่เป็น Studio X เหมือนกัน ทีนี้โดยสรุปแล้วครับ Full Automate Enterprise Roadmap เนี่ยมันเกิดจาก สอง แนวคิดนะครับประกอบกัน ก็คือแบบ Top Down เนี่ยเกิดจากการขับเคลื่อนโดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับการสนับสนุน เครื่องมือต่างๆ เช่น Process Mining Task Mining ของ UiPath นะครับแล้วก็แนวทางการทำงานต่างๆ มุ่งเน้นไปที่การทำงานระหว่างแผนก หรือว่างานที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีส่วนในการสร้าง roadmap ของ Full Automation นะครับ เพราะว่าแนวคิดเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางฝ่ายบริหารให้นโยบายวาง strategy มา มันก็เลยมีส่วนในการสร้าง roadmap ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะไปเกี่ยวกับ core process ซึ่ง benefit ที่มันมองเห็นเลยก็คือ อาร์ โอ ไอ นะครับที่เห็นอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าเราเลือก business ที่โอเคเนี่ย อันนี้ทำ อาร์ พี เอ มาแล้วตอบโจทย์แน่นอน ถูกวางแผนมาอย่างดีแล้วนะครับ มันก็จะตอบโจทย์ อาร์ โอ ไอ ทั้งในด้านของ improving process time saving cost saving เป็นต้น นะครับทีนี้แนวคิดแบบ bottom up ล่ะเกิดจากอะไร มันเกิดจากการขับเคลื่อนโดยพนักงานนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็น citizen developer ก็ได้ด้วยนะครับ การสนับสนุนเครื่องมือต่างๆจาก UiPath ก็เป็น Automation Automation Hub นะครับ Task Capture รวมถึง Studio X นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่งานกระบวนการของแผนกนะครับที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แล้วก็สร้างโอกาสการทำงานแบบ automate ได้อย่างต่อเนื่อง ทีนี้แนวคิดของ Bottom up เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาไปที่ user experience เป็นหลักนะครับ แล้วก็ benefit ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดกับตัวพนักงาน มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ สามารถดึงศักยภาพตัวเองมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ ต่อยอดไปจนถึงการช่วยพัฒนา process ในระดับ department ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าแนวคิด สอง แนวคิดเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วมันเข้าใกล้กันนะครับ มันก็จะทำให้ตัวพีระมิดเนี่ยมันบรรจบกัน มันก็จะกลายเป็นพีระมิดของ Full Automate Enterprise ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง